สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำไทยนะคะตำไทยสูตรของหลานนะคะ งวดก่อนนี่ก็แตกสามตัวไปนะคะ วินแค่ห้าตัวทุกคน แต่ว่าให้ล่างนะคะ ดันขึ้นบนนะคะ งวดนี้แอดก็เลยทำเป็นบนล่างเลยนะคะ ทุกคนนางก็ให้เน้นล่างนั่นแหละค่ะ เอาคอยกระจับให้พวกเจ้าไม่แล้วเนาะ เอาแค่เจ็ดตัวเองนะคะ ถ้ามาเขียนเขียนก็จัดไปนะคะ บนล่างนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังความหมานความเฮงนะคะ สิบสองล้าน สามสิบล้านนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแตกสามตัวตรงเดิม มาติดตามช่องนี้นะคะ ขอให้หมดหนี้หมดสินนะคะ มีเงินเหลือกินเหลือใช้นะคะ เหลือเก็บนะคะ เออ ขอให้ร่ำขอให้รวยกันนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เป็นแนวทางสูตรร้านนะคะ ช่องของแอดเลยหลักๆนี่ ร้านนี่ยึดหลักไปแล้วนะคะ ยึดยึดช่องไปแล้ว <laughs> เพราะว่าร้านแม่นกว่าแอดนะคะ ทุกคน เพราะว่าแอดก็ไม่เก่งนะคะ ก็เลยให้ร้านทำช่วยนะคะ ร้านทำช่วยทุกคน ก็ลองดูนะคะ ถ้าชอบสูตรร้านจัดสูตรร้านชอบสูตรแอดจัดสูตรแอดนะคะ ชอบสูตรใครจัดสูตรคนนั้นนะคะ ของแอดนี่สากกระเบือยันเรือรบนะคะ เขาก็ให้ล่างนั่นแหละค่ะ แต่แอดก็ทำบน <laughs> ทำเป็นบนล่างเลยนะคะ เอ้าก็มันมาล่างนี่ทุกคนมันมาล่างสามงวดติดนะคะ พองวดที่สี่มันแตกสามตัวเลยนะคะ นี่แปดเก้าสี่ทุกคนเห็นไหมนี่ แขนแขนเต็มเต็มเด้อค่ะ เข่าเก่าสี่ตรงตรงค่ะ จะเป็นเลือดวิลิสมาลาเลือดสแมนแตนนะคะ เจ็ดตัวค่ะ เจ็ดตัวเจ็ดคู่นะคะ นางก็ให้ล่างเท่านั้นนะคะ เอ้ย กระโดดขึ้นบนนะคะ ทุกคน ห่วยถ้าเอาเป็นตัวเด่นนี่ก็ถือว่าเข้าบนล่างเลยเด้ ถ้าตัวเด่นนะคะ ถ้าตัวเด่นนางให้เนาะ เด่นเก่าสองเด่นสี่หนึ่งจังสี่เนาะ จักแล้วแอดก็เดาเอาค่ะ นี่นะคะ เก้าสองนะคะ นางให้เด่นเก้าสองใช่ไหมคะ เก้าสอง นางให้ล่างนั่นแหละค่ะ แต่ว่ามันขึ้นบนนะคะ แอดก็เลยทำเป็นบนล่างให้ทุกคนเลยนะคะ เอาลองดูนะคะ จะมาบนมาล่างก็ช่างค่ะ ขอแค่ให้มันมานะคะ งวดนี้นะคะ แต่สัญจรนี่รู้สึกจะถูกชะตากันกับแอดอยู่นะคะ สัญจรนะคะ แต่ว่านะคะ อันนี้ก็คงกลับมาสนามบินน้ำเหมือนเดิมแล้วหรือเปล่านะคะ ทุกคนกลับมาสนามบินน้ำเนาะ สิรอดบ่ล่ะ กลับมาสนามบินน้ำแล้ว แปดเก้าสี่นะคะ ห้าสี่นะคะ แปดเก้าสี่ ห้าสี่ ขนาดไปทัวร์ถึงพังงานะคะ ห้าก็ยังยึดหลักเลยค่ะ เลขอารมณ์ดีมาแรงซะเหลือเกินนะคะ ปีนี้นะคะ เอ้ย อัดอั้นตันใจนะคะ ปีก่อนนี่ไม่มานะคะ ปีก่อนไม่มา ปีนี้นะคะเลยมาเต็มๆนะคะ เอาลองดูนะคะ ชอบก็ขัดจัดนะคะ ขัดก็ผ่านนะคะ ลองเอาไปเทียบกับตัวเราชอบดูนะคะ นี่แล้วก็ได้มาได้เฮงได้ปังนะคะหวยงวดหน้าขอให้มันขึ้นบนอีกนะคะ ขึ้นบนแล้วก็แตกสามตัวอีก แต่ว่าเลขถูกใจอีซอยนักนะคะ สงสัยจะมาบนอีกค่ะทุกคน เออ โอ้ยมาโลดนะคะ อันนี้เอาตัวนี้ไปก่อนนะคะ เลขติดบนล่างยังไม่มานะคะ เลขติดบนล่างยังไม่มาเลยนะคะ เลขเด่นบนล่างนะแม่ยังไม่มาเลยนะคะ <laughs> แทนที่จะให้เลขเด่นบนล่างมาก่อนนะคะ ยังไม่มีเลยค่ะ อันนี้ให้ตัวนี้มาก่อนนะคะ ทุกคนตำไทยสูตรหลานนะคะ เน้นและย้ำนะคะ เราเอาขึ้นเป็นบนเป็นล่างเลยนะคะแอดนี่เลยเฮ็ดให้เองค่ะทำเป็นบนล่างเลยนะคะเจ้าของสูตรเขาก็เน้นล่างเนี่ยสมนินมันเน้นเอง ขอแค่ให้มันมานะคะ ในเจ็ดคู่นี้ค่ะ เราไม่เป็นไรนะคะเก้าสี่ตรงๆเลยอาจับตามองอีกงวดนะคะ พอออกสู่สายตาประชาชีให้ล่างขึ้นบนแล้วนะคะ เอาแล้วค่ะ เริ่มแล้วนะคะ เริ่มไปไปแล้วนะคะ พองวดที่สี่นี่เข้าเป็นสีงวดติดแล้วนะคะ ก็ถือว่าเข้าแล้วค่ะ เอาก็สร้างข่อยถือว่าเข้าแล้วค่ะข่อยให้เข้าก็แสดงว่าเข้าค่ะเก้าสี่นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ขอแค่มานะคะ บนล่างไม่เกี่ยงนะคะ ก็ถือว่าเข้าสี่งวดติดเนาะสี่งวดติดตัวเจาะเก้าสี่ตรงๆเลยนะคะ เอามาดูกันนะคะ งวดวันที่สิบหกนะคะ เอาแอดลืมเขียนวันที่บ่นี่โอ้ยแอดลืมเขียนวันที่ขออภัยเด้อแอดก็ว่าอยู่คือลืมวันที่แอดลืมเขียนค่ะ อันนี้วันที่หนึ่งนะคะอ่ามาดูวันที่สิบหกนะคะ วันที่สิบหกแอดเขียนแล้วบอกมาแล้วนะคะ มันสองสามไม่ได้สิสองสามมัน ไอ้นี่นะคะห่วยมันต้องขึ้นบนที่ละค่ะ มันต้องขึ้นบนนะคะ สูตรนี้นะคะ ทุกคนนี่นี่เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังลืมไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวแอดลงให้ใหม่นะคะทุกคนลืมไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเจอเสาร์กันเสาร์อาทิตย์แอดลงให้ใหม่อีกรอบค่ะสูตรร้านไม่เป็นไรค่ะ สูตรร้านไม่มีปัญหานะคะ สูตรร้านนะคะแอดให้บนล่างเลยนะคะ ทุกคนแอดให้บนล่างให้เองเลยค่ะ เด่นนะคะสามหกนะคะเขาให้มาสามหกนะคะทุกคนสามสองสามห้าสามแปดนะคะสามหกหกสองหกห้าหกแปดนะคะหกสามนี่นะคะก็คือตัวเด่นนะคะ ตัวเด่นเราต้องจับคู่นะคะ เผื่อมันประกบคู่กันเองนะคะ จับตามองดูวินเลยนะคะ จับตามองดูวินงวดก่อนนี่แตกสามตัวบนนะคะสองห้าแปดสามหกยังมีห้าค่ะ ทุกคนยังมีห้าติดมาห้ามาล่างไม่ได้ขึ้นบนทันทีนะคะห้าไปบนเด้อลูกหลาเด้ออยาสิมาล่างเด้อสิมาล่างเนี่ยเดี๋ยวมันบ่ได้จะมาล่างไม่ได้นะคะ มันต้องขึ้นบนค่ะ มันต้องขึ้นบนนะคะสามสองนะคะ เอาแล้วครับสามสองมาเลยสามสองสามห้าสามแปดนะคะสามหกนะคะหกสองหกห้าหกแปดนะคะ ขอให้อย่าตีลังกาเป็นเก้านะคะ ทุกคน สองห้าแปดสามหกนะคะ วินห้าตัวน่าลุ้นมากๆทุกคนน่าลุ้นมากๆนะคะนี่แอดก็ทำให้เนาะนางเอาสามหกนะคะสามหกประกบนะคะสองห้าแปดนะคะสองห้าแปดรอดูไอ้นี่นะคะรอดูเลขติดของนางนะคะจะมาตัวไหนนะคะถ้ามาแล้วเดี๋ยวแอดรีบลงให้เลยนะคะทุกคนรีบลงให้ทุกท่านเลยนะคะจะได้เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะแคปไว้ก่อนเลยนะคะแคปไว้ดูก่อนเลยนะคะถือว่าน่าลุ้นนะคะเข้าสี่งวดติดแล้วนะคะถ้าเป็นบนล่างนะคะถ้าเป็นบนล่างเอาไปบนล่างนี่แหละจ้ะแม่ให้มันเหลียวซะนี่แหละค่ะไปบนไม่มาไม่ไปล่างมันก็จะมาอย่างนี้แหละค่ะไปล่างไม่ไปบนนะคะมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละค่ะเราต้องดักสากกระเบือยันเรือรบนะคะแต่ว่าทุกคนบอกตำไทยเล่นยากนะคะตำลาวได้ตลอดว่าสันเอาจัดไปค่ะใครมีดวงตำไหนก็จัดค่ะตำลาวก็แซ่บตำโอ้ยตำลาวนี่แซ่บมากนะคะใส่ปลาร้าเยอะๆนัวๆนะคะใส่ข้าวปุ้นเยอะๆนะคะ <laughs> ผักกาดจองบ่ยำกอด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 นะคะเอานี่นะคะสูตรร้านนะคะตำไทยงวดก่อนนี่แตกสามตัวค่ะสี่เก้าแปดนะคะเจาะเข้าเก้าสี่ตรงๆเต็มๆนะคะห่วยให้มันมาอีกเนี่ยนะจะงวดว่าสัน เอฟ ซี บอกงวดก่อนนี่ดูทรงอยู่นะคะลองดูก่อนงวดก่อนนี่ดูทรงอยู่แอดว่าสันไม่คิดว่ามันจะมาว่าสันตีเป็นไปออกลาวพัฒนาและ เอฟ ซี ที่พลาดแต่ก็บอกว่าเพราะมันไปลาวพัฒนาแอดก็ลืมคลิปวิเคราะห์เอ่อเอ่อทำทำคลิปวิเคราะห์นะคะคาดแต่เมาเลข <laughs> มัวแต่เมาเลขนะคะลืมทำคลิปวิเคราะห์ปกติแอดหลังหลังหวยลาวออกเนาะแอดจะทำคลิปวิเคราะห์นะคะว่ามันจะไปหวยไทยไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเออลืมค่ะลืมข่าวเออแอดก็ว่าแอดลืมอีหยังเฮ้ยเอาลองดูค่ะทุกคนลองดูนะคะคำนี้นะคะเอาคำเตือนว่าสันนี่นะคะตำไทยสูตรล้านนะคะเด่นสามหกค่ะโอ้ยสวยงามพระรามแปดค่ะหวยสามหกนี่อายุแอดพอดีเด้อค่ะหวยคือเป็นตะคือแท้เฮือสามหกนะคะสามสองสามห้าสามแปดสามหกหกสองหกห้าหกแปดหกสามนะคะวินนะคะสองห้าแปดสามหกนะคะเข้ามาแล้วสี่งวดติดบนล่างเลยค่ะทุกคนจัดบนล่างโลดค่ะสามหกนะคะประกบสองห้าแปดนะคะขอให้มานขอให้เฮงขอให้ปังเอาสูตรบนล่างขอขอให้เดินดีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนสวัสดีค่ะ